นิทานเรื่อง มังกรร้ายผู้น่ารัก มังกรน้อย โตวันโตคืน ตอนนี้ มันบินได้แล้ว และพ่นไฟได้นิดหน่อยด้วย อีกไม่นาน มังกรน้อยก็จะโตเป็นมังกรผู้ใหญ่ เป็นมังกรตัวโตที่แสนน่ากลัว มังกรน้อย จึงขยันฝึกบิน และหัดพ่นไฟทุกวันทุกวัน ทั้งพ่อมังกรแม่มังกร และพวกมังกรผู้ใหญ่ ต่างก็ภูมิใจในตัวมังกรน้อย แม่คิดว่า เราน่าจะไปหาตัวขี้กลัว มาให้ลูกฝึกบ้างดีกว่า แม่มังกรพูด เจ้าตัวขี้กลัวที่ขี้กลัวที่สุดก็คือเด็กไง ดูนี่สิจ้าลูก แม่มังกรบอก นี่คือเด็กจ้า ตัวของเด็ก เล็กกระจิตริด เท้าของเด็กก็เล็กกระจิ๋วหลิว เด็กไม่มีหางไม่มีปีกและพ่นไฟไม่ได้ เด็กชอบตกใจกลัวอะไรง่ายๆเสมอ เวลาที่เห็นมังกรทีไร ก็จะตกใจร้องไห้ตัวสั่น และหน้าซีดด้วยความกลัว แม่มังกรเล่า ดีจัง มังกรน้อยบอก แม่จ๋า ลูกอยากได้เด็กอย่างนี้แหละ แม่มังกรจึงบินออกจากปราสาทมังกร แล้วมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้าน เพื่อหาเด็กมาให้มังกรน้อย แม่มังกรบินมาหยุดที่หน้าต่างของบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ต้องมีเด็กอยู่แน่ๆเลย เพราะแม่มังกร ได้กลิ่นของเด็ก เห็นเสื้อผ้าของเด็ก ของเล่นของเด็ก หมอนของเด็ก และ ช็อกโกแลตของเด็ก แต่ แม่มังกรยังไม่เห็นตัวเด็กหรอกนะ แม่มังกรยื่นจมูกไปสูดกลิ่นจนทั่ว ดมเท่าไรก็ไม่เจอตัวเด็กสักที เอ๊ะ เจ้าตัวขี้กลัวไปแอบอยู่ตรงไหนเนาะ แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า จู่ๆแม่มังกรก็ได้ยินเสียงเอี๊ยดอาดดังมาจากข้างบน แม่มังกรแปลกใจมาก ที่เด็กคนนี้ไม่วิ่งหนี ไม่ตกใจกลัวจนตัวสั่น และไม่ร้องไห้หาแม่ เอ๊ะ นี่เขาเป็นเด็กจริงๆหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรนะ ยังไงยังไงเขาก็ดูเหมือนเด็กละ มังกรน้อยต้องดีใจมากที่แม่มังกรเอาเด็กไปให้ ดูสิจ้ามังกรน้อย แม่เอาเจ้าตัวนี้มาให้ลูกจ้า แม่มังกรร้องเรียก แล้ววางเด็กลงที่บันไดปราสาท ทีนี้ ลองแสดงให้พวกเราดูสิว่า ตอนนี้ ลูกโตแล้วและน่ากลัวขนาดไหน ภายในปราสาทมังกร ที่มืดทึมและหนาวเย็น แม่มังกรคอยจ้องดูมังกรน้อย แสดงฤทธิ์เดชอย่างตื่นเต้น มังกรน้อยบินโฉบขึ้นโฉบลง บินโฉบไปโฉบมารอบตัวเด็ก เด็กจะตกใจกลัวหรือเปล่านะ ว้า เด็กไม่กลัวเลยสักนิดเดียว ฉันจะพ่นไฟแล้วนะ มังกรน้อยร้องบอก มันพ่นไฟตั้งหลายฟู่ พ่นไฟแล้วพ่นไฟอีก แต่ดูเด็กสิ เขาตกใจกลัวหรือยังนะ ว้า เด็กไม่กลัวเลยสักนิด ได้เวลานอนแล้ว ดีละแม่มังกรพูด ทีนี้เด็กต้องกลัวแน่ๆ เด็กทุกคนกลัวเตียงนอน ของมังกรกันทั้งนั้นแหละ คอยดูสิ เด็กคนนี้ต้องร้องไห้หาแม่แน่ๆเลย แม่มังกร พาเด็กไปนอนที่เตียงของมังกรน้อย มังกรทั้งหลายเฝ้ารอดู รอ แล้วก็รอ แต่ทุกอย่าง เงียบสงบ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เด็กตกใจกลัวหรือยังนะ ว้า เด็กไม่กลัวเลยสักนิด ตอนนี้ พวกมังกรผู้ใหญ่ พากันงงงวย และแปลกใจมาก ก็มังกรน้อยแสดงฤทธิเดชสารพัดแล้วนี่นะ ทั้งบินโฉบเฉี่ยว พ่นไฟ และทำท่าน่ากลัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เด็กก็ยังไม่กลัวเลยสักนิด สงสัยว่านี่คงไม่ใช่เด็กจริงๆแล้วล่ะ แม้จะมีลักษณะเหมือนเด็กทุกอย่างก็เถอะ เขาตัวเล็กกระจิตริด มีเท้าเล็กกระจิ๋วหลิว ไม่มีหาง ไม่มีปีก และพ่นไฟไม่ได้ แต่ ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย ทันใดนั้น มีเสียงกรีดร้องดังกึกก้อง แผดคำรามมาจากข้างบน ระวังให้ดี เราตัวใหญ่และน่ากลัว พวกมังกรผู้ใหญ่ต่างตกใจจนตัวสั่นและหน้าซีดด้วยความกลัว เด็กคนนี้คำรามเสียงดังน่ากลัว และบินได้เหมือนมังกรเลย เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ฟังนะ ท่านมังกรผู้ใหญ่ทั้งหลาย มังกรน้อยพูด คนเนี้ยไม่ขี้กลัวเลยสักนิด แล้วเขาก็ไม่ได้ชื่อเด็กด้วย เขาชื่อเบปโปต่างหาก ตอนเนี้ยผมจะพาเขากลับบ้านแล้วแหละ ไปเล่นกับเจ้าสนุกจังเลย เบปโปบอก แล้วแวะมาเล่นกับฉันบ้างนะ ราตรีสวัสดิ์เจ้ามังกรน้อย มังกรน้อยบินกลับไปที่ปราสาทมังกรอย่างร่าเริง ฉันคือมังกรน้อย มันร้องเพลง ฉันกับเพื่อน เพื่อนกับฉัน แสนสนุกสุขสันต์ ใครๆก็พากันหวาดกลัวพวกเรา